เอาไปไปนะ
เออ
ไปนะไปนะเอาไปจ๋าสงกรานต์ไอคอนสยามค่ะ
ไป
ก็รู้สึกดีใจมากที่ว่าเอ่อมีโอกาสได้มาที่ไอคอนสยามในปีนี้ค่ะชอบชุดมากแล้วก็ชอบบรรยากาศมากค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาแล้วก็ตื่นเต้น
เออ
มันแบบมันปึ้งอ่ะ
อ่
เอ
มันปึ้ง
อมันปึ้ง
าเออ
มันปึ้งเออวันนี้ได้เป็นนางมโหธรเทวีด้วย
กับกับนางมโหธรเทวี เออ
ดีใจมากเลยค่ะก็สีเป็นสีที่เราชอบด้วยค่ะก็สีม่วงแล้วก็มีแบบทัดดอกไม้อะไรอย่างงี้ก็เต็มที่น่ารักดีค่ะชอบ
อ่า อ่า เออชุดนี้มายังไงคะใหม่รีวิวหน่อยฮะ
ชุดนี้เป็นของอาจารย์ไก่ค่ะก็เพิ่งรู้เมื่อกี้ว่ามูลค่ายี่สิบล้านก็เป็นของเก่าจริงๆค่ะเป็นของในเป็นของที่มีอายุเป็นอาจจะเป็นร้อยร้อยปีค่ะมาให้ใส่ค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ใช่
จริงๆใหม่คิดว่าอันไหนยากที่สุดในการสวมใส่ชุดนี้
แฟนๆก็มา
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นชุดไทยจะเป็นผ้านุ่ง
อ่าฮะ
ผ้านุ่งเย็บสดจะเป็นอะไรที่ใช้เวลาค่ะแต่ว่าใหม่ก็ชอบทุกครั้งเพราะว่าอย่างวันทองอะไรเงี้ยก็ผ้านุ่งเย็บสดตลอด
อ่า
อ่าแล้วเครื่องหัวละเครื่องหัว
อืม
มีด้วยเหรอ
อ่ะ
มีมีมี
เออมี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 
ล้อเล่น
อ่า
เออ
ล้อเล่นสวยนะ
เอ
อ่าฮะ
สวยเลยค่ะเพราะใหม่ชอบมีทัดดอกไม้อะมันแบบ
อค่ะ
อ่า
มันมันแบบมันมันเพิ่มเออดอกสามหาวใช่มันเพิ่มความแบบหวานให้กับ
อ่า
กับปีนี้ค่ะใช่
ค่ะ วันนี้
อย่างสร้อย
การ
แฟนๆมาให้
เนี่ยนะใหม่
สงกรานต์ปีนี้
กำลังใจเยอะเลย
สร้อยสร้อย
จ๋า
หลายคนก็เลยแซวว่าเป็นพิธีเช้าได้อยู่
ที่
เออ
ได้ไหม
ชุดนี้ได้เลย
ชุดนี้ได้พิธีเช้าได้อยู่
โอเคเดี๋ยวถ่ายเป็น reference
เออ
อ่า รวมๆแล้วชุดนี้มูลค่าเท่าไหร่อะใหม่
ยี่สิบล้านค่ะ
อันไหนหนักสุดอะในในในทั้งหมดในยี่สิบล้าน
แล้วตัวใหม่ค่ะน้ำหนักหนักสุด
<laughs> เออ
อุ้ยทำไมขำแบบ
ขามไงช่วยขามไงเออ
แบบมารยาทขำแบบมุกแป๊กอะ
หลายหลายคนจะบอ
เออ
เออ
กว่าดาวิเหมาะกับชุดไทยมากทุกเทศกาลงานบุญงานเอ่องานไทยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างคะ
แบบเออเออ ต้องต้องดาวิกาเท่านั้น
เราก็คิดว่าเราเหมาะอยู่เหมือนกัน
เออ
อ่า
พอตัวอ่ะพอตัวเราเป็น
อ่า
เออ
ใหม่เป็นคนที่ชอบใส่มากค่ะแต่ว่าคนก็จะบอกว่าเป็นลูกครึ่งอะไร
อ่า อ่า
อืม
ชอบใส่ชุดไทยเหลือเกินอะไรเงี้ยใหม่ก็จะบอกว่าเนี่ยแหละลูกครึ่งไทยคนเนี้ยแหละชอบใส่ชุดไทยมาก
เออ จริงๆมันมีความกังวลไหมด้วยความที่เราเป็นลูกครึ่งเลยต้องมาใส่ชุดไทยมันกลัวมันไม่
หน้าดอก
ไม่มีไม่มีกังวลเลยค่ะแต่
เข้ามา
อ่า
ว่าเป็นเป็นอะไรที่ชอบมากค่ะก็อย่างที่บอกถ้ารู้จักใหม่คุณแม่ใหม่ชอบดูลิเกอย่างเงี้ย
อ่า
มันเป็นอะไรที่อยู่ในสายเลือดใหม่มาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอะค่ะเรื่องชุดไทยเรื่องการละเล่นไทยแบบอะไรเงี้ยใหม่แบบไปชอบมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าใหม่ก็ดีใจเลยคนบอกใส่เรา
ใหม่ประกวดนางสงกรานต์แบบอะไรหนูน้อยนพมาศโรงเรียนก็ประกวดมาแล้ว
อ่า
ใช่ใช่ใช่
แต่ทุกปีใหม่ก็คือชุดไทยแบบว่าเลิศทุกปีเลยนะ
แต่ปีนี้น่าจะจะใส่บ่อยมากจริงต้องถ่ายแม่หยัว
อ่า ว่าอ่าฮะ
ถ่ายแม่หยัวก็ต้องใส่แต่ชุดไทย
อ่าฮะ
ค่ะแต่ว่าแม่หยัวนี้ก็คืออาจารย์อาจารย์ไก่เหมือนกัน
ชุด
เอาเหรอ
อาชุดนี้ค่ะก็อาจารย์ไก่ก็ทำให้ใหม่ด้วย
ของชุดอ่า
จริงๆจริงๆพอพอถ่ายแม่อยู่อะเขาต้องดีไซน์ยังไงบ้างให้มันดูเหมาะกับยุคกับเหมาะกับเรา
มีชุดของอาจารย์ไก่อยู่
เท่าที่ใหม่ฟังนะเหมือนอาจารย์เขาแบ่งเป็นแบบแต่ละคนก็จะมาจากไหนก็จะใส่ชุดตามบ้านเกิดตัวเองค่ะ
อ๋อแล้วชุด
แต่รายละเอียดอาจจะไม่รู้มาก
แล้วชุดของใหม่เป็นยังไงอ่ะในแม่ยั่ว
ชุดของใหม่ก็ใหม่มาจากลพบุรีค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะมีความเหมือนขอมมั้งมีความเหมือนอะไรเครื่อง
เครื่องหัว
อ๋อ
หัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบการตีความของทางอาจารย์อีกทีนึงค่ะ
เออ
แต่อาจจะพูดแทนมากไม่ได้ต้องไปถามอาจารย์
อ่า สงกรานต์ปีนี้สำหรับใหม่เป็นไงบ้าง
ป่วยค่ะ
<laughs>
สงกรานต์ปีนี้ของใหม่ก็ admit ค่ะ
อา
ค่ะถอดสายน้ำเกลือมาเลยวันนี้
เป็นมันเป็นยังป่วยเป็นอะไรยังไง
ใช่ ใหม่ถอดสายน้ำเกลือมาใหม่ ใหม่เจาะพรุนเลยค่ะตอนนี้
ถอดสายน้ำเกลือมาเลย
เออ
อะฮะ
สรุปอาการตอนแรกที่เข้า
แล้วใหม่
เออเกิดอะไรขึ้นใหม่
โรงพยาบาลเป็นเพราะอะไร
คือตอนนี้ถ้าแบบทุกคนตามใหม่ก็จะรู้ว่าใหม่จะใช้ชีวิตอยู่ที่จีนบ่อยมากค่ะ
อา
จะเดินทางไปจีนบ่อย แล้วตอนนี้จะไปไปรายการที่จีนค่ะ ก็เพิ่งเปิดตัวไปก็เหมือนจะไปเดบิวต์ที่จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ไปร้องไปเต้นก็อาจจะใช้พละกำลังแล้วก็การพักผ่อนที่น้อยแล้วก็ความเครียดที่เยอะมันก็เลยส่งผลต่อร่างกายค่ะ
อืม
ก็เลยแบบอ่อนเพลียมากๆประมาณเนี้ยค่ะ
เออ เออตอนตอนที่
ไปเช็กไป recheck ร่างกายกับคุณหมอคุณหมอว่าไงบ้าง
ก็ทุกอย่างเกล็ดเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่ำหมดเลยน่าจะแบบมีการติดเชื้อหรือแบบเอ่อเอ่อวูบเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อา อะฮะ
จริงๆตอนแรกมันเกิดจากอาการอะไรที่ต้อง
อืม
admit นะมันมีสัญญาณอะไรบอก
ความดันต่ำอยู่แล้วค่ะ
อืม
อ่าแล้วแล้วแค่หน้ามืดหรือว่า
อามืดเป็นลม
อา
พี่เต๋อเอาพาไปเลยหรือไปเองฮะ
ใช่ ไปใหม่ไปหลายครั้งมากเลยใหม่มีคุณแม่พาไปใหม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าบุรุษพยาบาลล้อหลอก
อุ้ย
พี่เต๋อเหรอ
เออเฝ้าใครเฝ้าใค
เออเออดูแลดีไหมคะ
เออ
ร
ดูแลดีดูแลดีมาก
เออ
ดีมากเลยเหรอ
ดูแลดีมาก
เออ
เออ
ไม่ถ้าเป็นอย่างงี้ใหม่ต้องเบรกเบรกงานไหมเอาจริงๆเพื่อ
ใหม่ก็อยากเหมือนกันค่ะแต่มันทำไม่ได้เลยอะ
เออ
เออ
อย่างมาวันนี้ก็ต้องมาค่ะ
อา
ใช่เหมือนแบบคือเหมือนใหม่ใหม่ว่าใหม่นอนซมอยู่กับที่อาจจะป่วยหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะลองมาดูอะไรเงี้ยค่ะทำให้เต็มที่
อืม เออ
ยิ่งพูดเรื่องป่วยยิ่งรู้สึกป่วย
ระหว่างหมอกับบุรุษพยาบาลใครดุกว่ากัน
ไม่แล้วถ้าเนี่ย
ฮะ
ระหว่างหมอกับบุรุษพยาบาลที่ดูแลใหม่ใครดุกว่ากัน
เออพี่เต๋อดุไหมมาทำงาน
เออ <laughs> พี่เต๋อไม่เคยดุเลยอะพี่แจ๊ค
เออ เออ
เออ
ฮะไม่เคยดุเลยค่ะไม่เคยดุเลย
แล้วเขาว่าไหมแบบว่าเออยังมาทำงานอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไมเออเขาจะให้ใหม่หยุดไหม
ไม่เคยว่าเลยค่ะก็ต้องมาทำสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบเอาไว้ค่ะใช่ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะไหวค่ะ
อะฮะ
อ่ะ
ใช่ว่าอันนี้ก็ดีโชคดีได้เปลี่ยนรองเท้านิดนึง
เออ
อืม
ถ้าถามใน part ของการแพทย์นะเขาให้แนะนำดูแลตัวเองยังไงหรือว่าขั้นตอนการรักษาทำยังไง
ให้นอนแล้วให้พักค่ะ
อืม
อ่ะ
ซึ่งวันนี้
จริงๆใหม่ใหม่กลัว
ซึ่งวันนี้
ก็เลยต้อง
ห้ามป่วยห้ามพักห้าม
ห้ามช้า
ห้ามรักหมอ
ห้ามรักหมอห้ามตายห้ามทุกอย่าง
โอ้โหนะ
เออ
ห้ามไปทุกอย่างเลยค่ะ
จริงๆจริงๆ จริงๆใหม่มันกลัวเรื้อรังไหมกลัวมันสะสมจนแบบว่า
กลัวมากเลยค่ะกลัวมากกลัวมากๆเลยแต่ว่าก็เดี๋ยวเสร็จจากอีเวนต์นี้ก็จะกลับไปนอน
อา
คือกลับไปให้น้ำเกลือเหมือนเดิม
ไม่ค่ะก็กลับไปนอนที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้ามีเวลาตื่นมาอาจจะไปอัดวิตามินไป
อ่า
ดริปวิตามินแล้วก็หมอเช็คตรวจเกล็ดเลือดอีก
ตอนนี้สภาพร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่ใหม่
เตะให้เต็มเต็มเท่าไหร่
เต็มร้อยเท่าไหร่
ไม่น่าจะถึงห้าสิบแล้วเนี่ยแม่
อ้าวคิด
ยี่สิบไหม
โอ้
ยี่สิบโอ๊ย
อีแปดสิบมันคืออะไรอยู่ไหนอยู่โรงพยาบาล
เออ
อีกโอ้ยแปดสิบไม่ค่อยไหวเหมือนกัน
อืม
อ่าอ่า
นี่หยิกตัวเองอยู่ให้แบบรู้ว่ามันยังมีชีวิตอยู่
ทำไมพี่ถามแล้ว ใหม่ใหม่ถามใจตัวเองมาว่าต้องสู้แค่ไหนเพราะร่างกายเราก็ไม่ไหว
มองบ้านแล้วก็ต้องสู้
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอดาวิกา
หรือว่ามองพี่ก้าว
ไม่ค่ะหนูหนูว่ารับงานไว้แล้วเลยต้องทำค่ะ
ไม่ อืม ทีนี้เราต้องหาสล็อตงั้นว่าเออจะต้องเว้นแล้วล่ะบางช่วงที่จะได้พักผ่อนอะไร refresh ตัวเองอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มีไหมปีนี้ช่วงจังหวะว่างที่แบบสามารถจะพักได้ยาวๆอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ
ไม่ไม่ไม่สามารถตอบว่าได้ไม่ตอบได้ค่ะแล้วไม่จะไปหาคิวพักค่ะ
เออเออไม่ไม่คิดว่าจบจากตรงนี้จะต้องกลับไปอีกรอบไหม admit อีกรอบไหม
ลองดูก่อน
เออ
ลองดูว่าปวดท้องไหมเพราะอยู่ก็
แต่ตอนนี้คือโอเคอยู่
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็โอเค
อันนี้อันนี้มันถือเป็นโรคประจำตัวเลยมั้ยเพราะว่ามันเกิดหลายรอบ
ไม่ค่ะมันก็เพิ่งเป็นนี่แหละค่ะ
อืม มันมีผลจากตัว
จะเป็นอีกแล้ว
อ่า
เฮ้ย
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จะล้มเหรอ
ยังยังยังอ่ะ
จะล้มเหรออย่าเพิ่งล้ม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยังไม่ล้มยังไม่ล้มรักทุกคนนะคะ
มันเป็นผลเพราะ
เดี๋ยวพี่ต้องเปลี่ยนผ้าถั่วเลยนะถ้าล้มตรงนี้ลูก
เออ
พี่ปล่อยหนูเถอะ
เออเอามาฝากหน่อยละกัน
เออ เดี๋ยว อ่า
อ่ะอวยพร
ค่ะให้
ฝากไป
อวยพรอวยพรวัน
เอออวยพรสงกรานต์
เอาไว้
สงกรานต์
ให้คนดูแลสุขภาพไป
วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยด้วย
ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน
หมายถึงเราหรือ
เออ
ใหม่นะคะ
เอาถึงเราถึงไทย เอาเอามามาอีกทีอ่ะอวยพรวันสงกรานต์คนไทยหน่อย
ก็ขอให้ทุกคนเล่นน้ำอย่างมีความสุขสนุกสนานนะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเก่งมากเธอโอเคปะเนี่ย
ถามในนี้เลยไหม
ไม่ค่อยหรอกแต่ว่าโอเค
โอ้ย
ถามพี่ใหม่ในนี้
เธอไหวใช่ไหมเธอไหวใช่ไหมเธอยืนเธอยืนยืนถ่ายรูปสวย
ไหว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 
เออเธอเธอยืนสวย
ถามใหม่ในในนี้เลยได้ไหม
อ่าพี่ใหม่กล้องนี้ค่ะ
ถามพี่ใหม่เราคน
ๆไม่ฮะ
อ่ากล้องนี้พี่ค่ะไม่ไม่อ่าอ่ากล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ
สั้นนะ
สวยมาก
อ่ากล้องนี้ค่ะ
ไม่สวยมากเหมือนดารา
เออว่าจะไปเป็นดารา
<laughs>
พี่ใหม่กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามฮะหนึ่งสองสามค่ะโอเคค่ะ เอาใหม่กล้องนี้ค่ะ แป๊บนึงนะ นอนนอนนอนแก้มต้องนอน
วาย
เออเออไอ้นี่เนี่ยหัวใจแก้ม
หัวใจแก้มใจแก้มใจ
อะไรเนี่ย โอ้ย
ว้าย
พี่ว่าต้องนอนแล้วล่ะแบบพี่ว่าต้องพักผ่อนแล้วล่ะ
เออไม่ต้องกลับไปนอนนะคะคนดี
จริงใหม่ต้องกลับไปนอน
ไม่เพราะปกติเธอสู้ตลอดนะวันนี้เธอแบบ
วันนี้เธอบอกว่าพอเธอ
ขอร้อง
เธอบอกว่าไปใหม่ไปเถอะ
ขอร้อง
อะไรนะปล่อยมวยปล่อยมวย
ปล่อย ปล่อยใหม่ไปเถอะ
ปล่อยมวย
ไปไหม
ปล่อยใหม่
ปล่อยมวย
ปล่อยใหม่ไปเถอะ
อ่ะดาวิกามาฝั่งนี้ด้วยลูก เดี๋ยวกลับมาโอ๊ยใครฉีดน้ำอย่าเพิ่งฉีด
ปกติสู้ตลอดวันนี้ก็แบบโอ้พอเถอะค่ะ
ไม่ทิ้ง backdrop เหรอ ปล่อยมวยไปเถอะ
ไว้ใหม่ไม่ได้เออดีละ
ปล่อยใหม่ไปเถอะ
ได้ค่ะอ่ะดาวิกาพี่ขอต่อเลยลูกหนึ่งสองสาม อีกทีค่ะ หนึ่งสอง อืม ขนาดตัวยังสวยเลย อ่ะมาเลยค่ะ มาเลยพี่
ห้ามล้มนะคะคนดี ห้ามล้มจะล้ม
เอาใหม่มาฝั่งนี้อีกทีลูก
เกาะไว้หรอ
เอาใหม่นี่ค่ะทางนี้ค่ะลูกโอเค
รองเท้าไม่ได้นะคะ รองเท้าไม่เข้า
ขึ้นตัวค่ะ
ว้ายสวยมากนี่ไงรองเท้า
แรงมาก
เอ
เอ
อ
อ
อุ้ยนั่นมาดามกล้วยเหรอ
ส่งกำลังใจนะคะ
อุ้ย จำไม่ได้กลัวทักผิด
นึกว่าก้าวน้ำพราว
เออส่งกำลังใจ